สวัสดีผู้ใช้แรงงานทุกท่านนะคะ วันนี้นะคะ ก็ดิฉันก็มาจากสมุทรปราการนะคะแรงงานสมุทรปราการก็มาอยากจะมา ร่วม ยื่นหนังสือแล้วก็ทวงถามนะคะข้อเรียกร้องที่ยื่นไปที่ หลายๆท่านคงจะทราบข้อมูลนะคะยื่นไป11 เดือนนะคะแต่ ทางเจ้าหน้าที่ประกันสังคมนะคะยังไม่ได้มีการตอบสนองให้พวกเรา ได้รับรู้เลยว่าจะเป็นยังไงนะคะก็อยากฝากประเด็นพวกนี้และปัญหานะคะ อยากจะให้ประกันสังคมนะคะ ได้รีบดำเนินการนะคะทำตามข้อเรียกร้องที่เราเสนอไปอย่างเช่นนะคะ เงินเยียวยานะคะถามว่าผู้ใช้แรงงานนะคะไม่ว่าองค์กรไหนนะคะเงินเยียวยาเรายังไม่ได้รับการตอบสนองจากประกันสังคมนะคะ แล้วก็ประเด็นที่สองเรื่องวัคซีนนะคะขอถามนะคะเจ้าหน้าที่นะคะ เรื่องวัคซีนนี่อยากให้ผู้ประกันตนนะคะได้รับวัคซีนที่มันมีคุณภาพอย่างที่เป็นในปัจจุบันได้ไหมคะ อย่างเช่นวัคซีนไข้เนี่ยนะคะผู้ประกันตนก็ไม่มีความมั่นใจเลยว่ามันจะมี มาตรฐานหรือคุณภาพ 100% นี้ก็อยากฝากประเด็นปัญหาของผู้ประกันตนนะคะ แล้วก็เรื่อง การทำงานนะคะอยากให้ คณะกรรมการบอร์ดประกันสังคมนะคะทำงาน โดยเป็นองค์กรที่อิสระนะคะที่เห็นใจผู้ประกันตนอย่างจริงจังแล้วก็อยากให้ คณะกรรมการบอร์ดคณะกรรมการสังคมนะคะได้มีผู้ประกันตนไปนั่งทำงานบ้างนะคะอันนี้อยากให้พวกเรานะคะเข้าใจปัญหาของ ผู้ประกันตนนะคะก็อยากฝากเจ้าหน้าที่ไว้นะคะในเรื่องของการติดตามข้อเรียกร้องของเราทั้งหมด6ข้อมันมีประเด็นช้อยหลายอย่างนะดิฉันก็จำไม่ได้นะคะพูดไม่ได้ทุกประเด็นนะคะก็อยากจะฝากประเด็นหลักๆก็เดี๋ยวจะมีการยื่นสอบถามมาอีกทีนะคะก็ฝากประเด็นไว้แค่นี้นะคะขอบคุณค่ะ
ก็